เช้าเช้านี่ก็อากาศหนาวหนาวเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกอยู่ทางอื่นครับ ลองดูครับพี่น้องบักเขือเหลืองครับบักเขือคืนครับ ดกครับพี่น้องเอ้ย เต็มต้นเลยเด้อพี่น้อง มีแต่บักเขือเหลืองครับ นี่ก็เบี้ยบักพริกเด้อครับเด้อบ่ทันได้เอาไปแปร ว่าสิลงไปทุ่งนาจักหน่อยครับไปเมืองเขาครับ เช้านี้อากาศเย็นแรงพี่น้อง มาทางนี้ก็บักมี่เฮาครับบักมี่เฮาดกขนาดนี้ครับพี่น้องดู ต้นนี้ยี่สิบกว่าหน่วยพี่น้อง โอ้เข้าไปเทิงสูงมันก็หลายครับ มีแต่บักมี่เด้พี่น้องสูงๆพู้นครับพู้นเป็นก้อนเป็นกลุ่มอยู่ครับ ตอนนี้คันลงมาฮอดทุ่งนาแล้วครับเด้อสิพามาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่ครับข้าวนาปังพี่น้อง ตอนนี้ข้าวนาปังเริ่มเป็นสาวเริ่มสวยแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นหว่านปุ๋ยกันแล้วข้าวบักแจ๊กครับ นี่ครับ งามบ่พี่น้อง แตกกอจอกันมับครับ ผู้ใดเฮ็ดก่อนเขามันก็เริ่มงามเด้อครับเด้อ พอปุ๋ยครับ ทางนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเด้อพี่น้อง นี่ครับคลองเอาน้ำเข้าไร่เข้านาครับ เวลาเอาน้ำเข้าน้ำออกครับก็จะเป็นคลองนี้ครับก็จะเป็นปูนส่วนหนึ่งพี่น้อง มันก็บ่ได้บูรณะมันเริ่มแตกแล้วเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดอีก ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ข้าวก็งามดีอยู่ครับข้าวแจ๊กครับพี่น้อง ว่าสิพาลงไปเบิ่งนาหลานเด้อครับเด้อ เป็นจั่งใดงามบ่ข้าว น้ำก็ไหลหลายเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เพิ่นทด ทดน้ำเขาหน้าพี่น้องน้ำมาตะเขื่อนเด้อพี่ครับ ปลาก็หลายครับปลาช่อนปลาสลิดปลาเข็งปลาตะเพียน ปลานิ่นปลาไนก็มีเด้อครับนี่ ตอนนี้เขาพญายด่วนงามนะครับเป็นเริ่มเป็นสาวแล้วพี่น้อง ลองดูพี่น้องเขางามคักแห้ง เขาหน้าปังนี่มันเร็วครับสามเดือนครับพี่น้อง ว่าจะเป็นเมืองหน้าหลานเป็นจังได งามคือเพิ่นบ่ นี่ครับเขาเป็นสาวเลยพี่น้อง เป็นสาวแล้วครับ อีกจัก ยี่สิบมือก็จะม่านนะครับนี่ หลังสงกรานต์เพิ่งก็จะได้เกี่ยวครับ ทางนี้ก็ หลังจากเอาน้ำเข้าแล้วเขามันก็งามพี่น้องน้ำมันก็หลาย นี่ครับ เรารอขั้นแท้เนี่ยเพิ่นสามด้วยครับเนี่ยเพิ่นสามมันก็แตกกอพี่ตะกอใหญ่ๆพี่น้องดู ท่วมหัวเข่าเลยครับนี่ เขาหน้าปังครับ โมเมนต์เขาหน้าปีเลยครับเด้อ หน้าปีก็จะเฮ็ดหลังสงกรานต์พุ่นนะครับ หลังจากเกี่ยวเกี่ยวหน้าปังแล้ว นี่พี่น้อง ถ้าเอาน้ำเขาง่ายมันก็เฮ็ดง่ายครับเขาหน้าปัง นี่พาพี่พาน้องลงมาเมือง สิไปเมืองหน้าหลานนะครับเด้อเป็นจังไดงามคือเพิ่นบ่ ยามมื้อเช้าครับเจ็ดโมงกว่าๆพี่น้อง ทั้งนี้ก็เขาคู่กรมครับ เขาพ่อใหญ่คู่กรมครับเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดนาคือเก่าครับ เกษียณอายุหกสิบปีแล้วเพิ่นก็ เกษียณจากครูครับ หญ้าหลายเลยครับเราคันแท้นี่ ที่แนมเห็นนี่หญ้าก็หลายครับ เขาบ่หลาย เพราะว่าหนูมันกินครับเราคันแท้นี่ ปลาก็หลายอยู่ครับผังบ่มีคนมาใส่เบ็ดครับ ปลาคอนี่ก็หลายแล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับเขาหน้าหลานครับ ก็ถือว่างามอยู่ครับก็มีหญ้าน้ำอยู่ ถือว่างามอยู่ครับงามอยู่ นี่ครับน้ำเพิ่นก็มากักไว้แล้วน้ำในคลองก็หลายครับน้ำในนาก็หลายคือหว่านปุ๋ยไปเที่ยวนึงแล้วครับ พุ่นเด้อครับเด้อพูนขึ้นไปพุ่นละครับสูงๆพุ่น มองสุด ซุยปลาพุ่นนะครับ แต่ใส่เบ็ดก็สิได้อยู่พี่น้อง ใส่เบ็ดก็สิได้อยู่ครับ ปลาก็ มีครับเห็นอยู่ครับเห็นปลาคอปลาหยังลอยโตอยู่ครับ บ้างเก็บผักบุ้งบ่ พ่อใหญ่ปังเพิ่นมาเก็บผักบุ้งไปขายครับ เพิ่นก็หว่านปุ๋ยไปเที่ยวหนึ่งแล้วพี่น้อง ลองดูพี่น้องนี่เขาก็ถือว่างามอยู่ครับ กะผู้ค้าก็ส่วนหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อป่องใดน้ำบ่ถึงก็บ่ได้เฮ็ดครับ เขาหน้าหลานก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ <coughs> งามอยู่ครับก่อใหญ่สูงงามอยู่ครับ อากาศยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อลงมาทงไร่ทงนามาเบิ่งข้าวหลานครับ เฮ็ดไว้เป็นจั่งใดงามคือเพิ่นบ่ ก็ถือว่างามอยู่ครับหลังจากสูบน้ำใส่แล้วก็ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้สูบแล้วเพราะว่าน้ำมันหลายแล้วเพิ่นเป่งลงมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ช่วงแรกๆก็แย่งน้ำกันอยู่ตอนนี้บ่ได้แย่งแล้วพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ผ่านอยู่ ทางนั้นเพิ่นก็หว่านปุ๋ยอยู่ครับนะ หว่านปุ๋ยอยู่ หว่านปุ๋ยเราใส่เครื่องนะครับเด้อกำลังหว่านปุ๋ยอยู่ครับ หว่านปุ๋ยรอบสองผู้ลางคนเพิ่นก็หว่านสามรอบเด้อครับเด้อปุ๋ย หว่านหลายหลายๆครับ ลงทุนหลายก็หลายๆครับปุ๋ย ข้าวนาปังนี่แต่ใส่ปุ๋ยหลายก็ได้หลายครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ข้าวก็ของหลานก็ถือว่าดีอยู่พอได้อยู่ครับ งามอยู่ครับ พูนละครับสุดพูนละบางคนอยู่เทิงรถพูนครับพูนละครับทั้งพูนละสุดพูนละครับ สุดหมองซุยปลาพูนครับ ก็ลงมาพี่ครับ เฮ็ดนาฝั่งไทยเฮานี่มันก็เฮ็ดง่ายเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอามาเกี่ยวยากบ่ได้เอารถ หรือว่า คนเกี่ยวแล้วมาเอารถมาแก่ในไร่ในนาครับบ่แม่นเด้ครับ เอาเกี่ยวแล้วก็เอารถใหญ่มาเกี่ยวเลยครับรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวแล้วก็ เทขึ้นใส่รถกระบะ ก็เอาไปขายโรงสีเลยครับเฮาบ่ได้มากอกถุงกอกเถิงเด้ครับ ไปขายโรงสีใหญ่เลยครับ ขายสดๆกันเลย บ่ต้องมากอกใส่ถุงใส่หยังบ่ต้องมาตีมานวด เฮ็ดง่ายครับ หว่านมือเดียวเกี่ยวมือเดียวครับบ่พอมือครับ เกี่ยวชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วครับเฮ็ดชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วเฮ็ดนาฝั่งไทยเฮาง่ายครับ สิพาไปเบิ่งพ่อใหญ่ปังแล้วเก็บผักเด้อครับเด้อ ผักไส้ก็หลายเลยครับนี่ ผักไส้นี่หน้าฝนนี่แน่นเอียดเด้ครับนี่ผักไส้หน้าฝนมันสิ มันจะงามนะมันสิ คุ้ม คุ้มคันแท้นี่ครับคุ้มคู่นี่ครับ พ่อใหญ่ปัง เก็บผักบุ้งบ่ ได้หลายบ่ อืมพ่อใหญ่ปังเราเก็บผักบุ้งไปขายครับมองดู เรามาหาเก็บผักบุ้งไปขายครับ ก็จะมีลูกค้าอยู่ตลาดครับ งามบ่ผักบุ้ง ผักไส้ก็หลายๆเด้อครับเด้อ ก่อนจะเข้าบ้านขอขอเก็บผักไส้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับบ่มีตากล้องมานำครับ นี่ครับผักไส้ครับ เก็บไปออมใส่กบใส่เขียดใส่ปลาไหล ใส่แกงหน่อไม้หน่อเมได้ไหมครับงามๆครับผักไส้ครับมองดูพี่น้อง หลายแห้งครับ ขอเก็บผักไส้ก่อนเด้อครับเด้อ เศร้าหนึ่งได้จักบาทเศร้าหนึ่งอ่ะ เศร้าบาท จะได้หน่อยแท้ ถุงปุ๋ยหนึ่งต้องหลายกว่านั้นไหม นี่ครับพ่อใหญ่ปังเราเก็บอันผักบุ้งไปขายครับขายที่ตลาด มีพ่อค้ารับน้ำคู่มือแม่นบ่
บ่ มีมี แต่
บ่ผุนตัวมันงามพ่อใหญ่ปัง พูดไหม พูดไหม
บ่ลงน้ำเลิก
น้ำเลิกบ่
ลงมาได้
เราฟังมันนั่นเด้
พอแล้ว อืม
อาชีพหลักเล่าครับเก็บผักไปขายครับ เราจะมาเก็บยามเช้าคู่มือพี่น้อง ผักบุ้ง แล้วก็มีอาชีพหนึ่งเราที่ไปขนดินเทดินผู้ใดเอาเลนมาตรงมาเทแล้ว บ่มีรถขนดินเขาเฮี้ยนเขาซ่านเขาที่เขาหยังมาจ้างเราเราก็จะไปขนครับ รถละสองร้อยแล้วครับเด้อ เทลงไปแล้วเราจะรถละ ยูน้ำเรามาใส่ แล้วก็จะ เอาไปเทใส่ไหครับเราจะเข็นไปเทใส่ไหตักไปเทครับ อาชีพหนึ่งครับ คือเราบริเฮ็ดนาครับ ไปปัง ยามเช้าเราก็มาเก็บผักคู่มื้อ เก็บผักบุ้งไปขายคู่มื้อครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเด้อพาลงมาทงมาทาเมืองเขาครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจครับพามาลงมาทงมาครับนี่ครับข่าวร้านครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อาจจะพอได้อยู่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องอากาศเย็นนี่มื้อนี้พี่น้องได้ใส่เสื้อกันหนาวครับ เช้านี้ได้ใส่เสื้อกันหนาวด้วยครับเด้อ หนาวครับ ก็สิได้กลับเข้าบ้านนะครับ ไปแล้วครับ